Theycallmemeaow.
ช่วงพี่เส้าตอบเม้นไม่ได้กว่าคำถามแรกพี่เส้าคะแมวทำไมถึงไม่ต้องเรียนหนังสือคะปอลอรักพี่เส้าน้องฟูมากๆค่ะจริงๆแล้วการเรียนหนังสือเนี่ยทำให้มนุษย์มีความรู้เพื่อนำความรู้นั้นน่ะมาประกอบอาชีพหาเลี้ยงตนเองแต่แมวเนี่ยไม่จำเป็นต้องเรียนเพราะว่ามีมนุษย์คอยเลี้ยงดูอยู่แล้วยังไงล่ะพี่เส้าทำไมแมวมันปีนไปได้แต่ลงไม่ได้คะทำไมเหรอคะตอบหนูทีปอลอรักพี่เส้าฟูมากที่สุดบางทีก็ปีนเพลินน่ะแล้วมันสูงเกินไปนะสิพอมองลงมาแล้วใจมันหวิวทำไมแมวบ้านหนูมันชอบดูดก้นกันอะคะลูกแมวน้องมั่นใจนะครับว่าพวกเขาดูดก้นกันน่ะเขาอาจจะแค่ดมกันก็ได้เส้าจูไม่มีขาแล้วเดินได้ยังไงคะพี่เส้าเส้าจูนะครับใช้การเคลื่อนที่แบบกระดึบกระดึบเอาน่ะหลักการเดียวกันกับหนอนน่ะพี่เส้าเคยมาบ้านผมหรือเปล่าครับผมเจอแมวที่เหมือนพี่เส้าเลยไม่เคยครับน้องน่าจะจำผิดตัวแล้วแหละเวลาถึงหน้าหนาวทำไมแมวกับหมาถึงไม่หนาวเหมือนคนอะค่ะปอลอรักพี่เส้าน้องฟูหนาวสิใครว่าไม่หนาวแต่อาจจะหนาวไม่มากเท่ากับพวกมนุษย์เพราะว่าพวกพี่น่ะมีขนทั่วทั้งร่างกายว่าแต่สงสารแมวสฟิงค์จังเลยทำไมแมวมันเกิดท้องเดียวกันแต่นิสัยไม่เหมือนกันอะค่ะถามเฉยๆค่ะเพราะที่บ้านหนูมีแมวสองตัวยาวหน่อยนะปอลอรักพี่เส้าน้องฟูก็แง่แล้วครับถ้าเรามีพี่น้องเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องนิสัยเหมือนกับพี่น้องของเราสักหน่อยพี่เส้าคะแมวมีเหงื่อไหลตรงไหนเหรอคะปอลอรักทุกคนค่ะแมวไม่มีเหงื่อตามผิวหนังครับจะมีเพียงเล็กน้อยก็ตรงที่อุ้งเท้าแมวใส่กกนได้ไหมคะปอลอรักครอบครัวนี้มากได้สิครับเดี๋ยวนี้เขามีแพมเพิร์สคล้ายๆกกนเอาไว้ใส่ให้แมวที่พิการขับถ่ายเองไม่ได้ด้วยนะทำไมพี่เส้าถึงกัดมือตากล้องล่ะครับหรือว่าขี้มือตากล้องอร่อยเลยกัดครับที่พี่กัดน่ะเพราะพี่แค่หมั่นไส้เฉยๆไม่ได้กัดเพราะว่าขี้มือตากล้องอร่อยหรอกนะทำไมแมวบ้านหนูถึงยืนฉี่ค่ะมันจะโก่งตูดฉี่ใส่กำแพงบ้านรักพี่เส้าน้องฟูแบบนั้นน่ะเขาไม่ได้เรียกว่ายืนฉี่นะครับเขาเรียกว่าพ่นสเปรย์พี่เส้าค่ะมีวิธีฝึกแมวกับสายจูงไหมค่ะปอลอรักพี่เส้าน้องฟูเรื่องฝึกเนี่ยพี่ไม่แน่ใจแต่แมวส่วนใหญ่ไม่มีทางยอมให้ใช้สายจูงเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันฝืนธรรมชาติของแมวครอบครัวหนูบอกว่าถ้าอาบน้ำให้แมวแมวจะบ้าจริงหรือเปล่าคะปอลอรักทุกคนไม่จริงครับการอาบน้ำแมวเนี่ยบางทีก็ยากมากคนที่จะบ้าและปวดประสาทน่าจะเป็นคนที่อาบน้ำให้แมวมากกว่านะ <laughs> พี่เส้าทำไมแมวถึงชอบมามองหน้าล่ะครับบางทีก็มานั่งแล้วมองพอมองหน้ามันคืนก็หันหน้าหนีพอเราเลิกมองก็กลับมามองเราอีกขอบคุณครับการที่แมวมองหน้าเราเนี่ยเป็นการแสดงออกถึงความรักที่เขามีให้เราอย่างหนึ่งนะครับทำไมแมวบ้านหนูชอบนอนเอาหน้าจิ้มที่นอนอะคะแล้วมันจะหายใจออกเหรอคะปอนรอรักพี่เส้าน้องฟูและเส้าจูเฮ้ยพี่ก็เป็นนะพี่เนี่ยชอบนอนท่านั้นมากๆเลยหายใจออกหลับฝันดีครับ พี่เส้าคะหวีของคนสามารถนำไปหวีขนแมวได้หรือไม่คะหวีได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าหวีของคนเนี่ยซี่มันกว้างนะขนของแมวหนาแน่นควรใช้หวีที่มีซี่ถี่ๆจะดีกว่าครับพี่เส้าคะทำไมเวลาแมวอาบน้ำทำไมมันชอบร้องแปลกๆบางทีก็พูดเหมือนเป็นคำๆปอลอรักพี่เส้ากับกังฟูนั่นน่ะคือการแสดงออกถึงความไม่พอใจและไม่ยินยอมอาบน้ำยังไงล่ะครับคนกินอาหารแมวได้ไหมผมเคยกินอ้าวถ้าน้องเคยกินก็แสดงว่ากินได้นะสิตากล้องก็ชอบกินนะตอนสิ้นเดือนนะโอ้โหแย่งพี่ทุกทีเลยหนูอยากรู้ว่าทำยังไงแมวถึงจะสนิทกับเราอะคะปอลอหนูอยากมีพลังจิตที่สามารถคุยกับแมวได้จังเลยค่ะการคุยกับแมวกับหมาเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาสิ่งที่เราจะสื่อถึงกันได้อย่างแน่นอนก็คือความรักยังไงล่ะงอ พี่เส้าคะทำไมเวลามีพี่เส้าตอบเม้นทำไมต้องเอาคำถามโดนๆเด็ดๆด้วยอะคะแล้วใครเป็นคนตั้งชื่อรายการพี่เส้าตอบเม้นคะพี่น่ะก็ต้องเลือกคำถามโดนๆเด็ดๆที่มีประโยชน์และไม่ซ้ำกับที่เคยตอบมาบางคำถามที่ตลกๆเนี่ยพี่ก็เลือกนะส่วนชื่อช่วงพี่ตั้งเองเป็นไงชื่อเท่เปล่าพี่เส้าตอบเม้นน่ะอ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามอะไรที่โดนโดนเด็ดเด็ดก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยใต้คลิปนี้แล้วอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเม้นด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ยพวกมนุษย์อย่าลืมนะพี่เส้าตอบเม้นมีทุกวันอังคาร